ชาเขียวใส่กระปุก50 บาทจ้าไปเขียวล้วนเลยนะแล้วก็เดี๋ยวหนูแยกมุกไปให้
จ้า ค่ะ แล้วก็เอาโกโก้เป็นถุง
ถุงนึง
จ้ะ
จ้าเลือกได้เลยนะ มีครบทุกน้ำค่ะ รอแป๊บเดียวค่ะ
กินกินมันพรุ่งนี้ด้วยนะ
อ่า
ไอตัวเล็กมันแย่งกินหมดเมื่อวานมาซื้อกินไม่ทันเลยอ่ะ
ตัวแสดงว่าตัวน้อยชอบมาพี่เดี๋ยวหนูปิดฝาให้ หลอดด้วยไหมใส่ลงไป
จ้ะ
จิ้มไงอย่างนี้เหรอ
ไม่
อย่างนี้โอเค
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผิดทางต้องถามก่อน ทีนี้แหละยากเลย
ชูให้หน่อยดิ
เนี่ย50พอดีเป๊ะ เดี๋ยวใส่มุกไปให้
เอา สองก็ได้ค่ะ
โกโก้อีก2 อัน
โกโก้เอาสองก็ได้
โกโก้
อ่ะถือก่อน
ชูให้หน่อยได้ไหมพี่ชูให้หน่อยได้ไหมชูโชว์หน่อยดุ๊กดิ๊กหน่อยเออ <laughs> ขอบคุณครับ แต่เคยใส่ไหมกระปุกเนี้ยเคยใส่ไหม
ไม่เคยค่ะเอาแต่แก้วเยติมาใส่
ไม่เคยอะ อ๋อ <laughs> อันนี้ใหญ่จริงครับใหญ่มาก <laughs> 50 บาท
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อาจจะขึ้น